ขอสักตัวตรงๆ สัมผัสสยอง ผมทำงานอยู่ในบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งแม่ของผมที่อยู่ต่างจังหวัด อยู่ๆก็โทรมาหาผมในเวลางาน มันเป็นเรื่องที่แปลกมาก เพราะโดยปกติแล้วถ้าเป็นเวลางาน แม่จะไม่โทรหาผมเด็ดขาด เลยทำให้ผมรู้สึกใจคอไม่ดี เพราะว่าถ้าไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย ก็คงไม่โทรมาแน่ๆ จนเมื่อผมได้รับสายถึงได้รู้ว่า เรื่องที่แม่โทรมาคือเรื่องหวย เรื่องมันมีอยู่ว่า ที่วัดแถวบ้านต่างจังหวัดของผม ได้มีพระบวชใหม่เข้ามาจำพรรษาอยู่ที่วัด ชื่อว่าหลวงพี่ตูน เป็นคนที่มีอัธยาศัยดี ยิ้มแย้มกับญาติโยมตลอดเวลา แถมยังหนุ่มมีหน้าตาหล่อและคารมคมคายดี ก็เลยทำให้สาวน้อยสาวใหญ่ในหมู่บ้าน ต่างก็มาติดพัน ฟังเทศน์ฟังธรรมไม่เว้นแต่ละวัน บ้างก็มาถ่ายรูป หรือมาทำบุญถวายเจาะจงให้เฉพาะหลวงพี่ตูน จนทำมาวัดไม่เป็นวัด หนำซ้ำแกก็ยังมีความสามารถพิเศษในการใบ้หวยอีกด้วย ซึ่งแกก็ใบ้ถูกติดๆกันมา3 งวดแล้ว ก็เลยเป็นที่เลื่องลือกันไปจนถึงหมู่บ้านใกล้เคียง แม่ของผมเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ถูกหวยจากเลขของหลวงพี่ จนกระทั่งเจ้าอาวาสท่านรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม พระก็ควรจะเป็นพระ อะไรที่ไม่ใช่กิจของสงฆ์ก็ไม่ควรก้าวล่วง หลวงพ่อท่านก็เลยได้บอกกล่าวกับหลวงพี่ตูนว่า ถ้าอยากใบ้หวย อยากเล่นหูเล่นตากับพวกสาวๆในหมู่บ้านที่มาวัด ก็ให้ลาสิกขาออกไป เพราะถ้าอยู่ในสมณเพศมันจะเป็นการนำพาเรื่องเสียหายมาสู่วัด ผู้คนเขาจะตีฉินนินทาเอาได้ หลวงพี่ตูนก็เลยได้ลาสิกขาออกไปจริงๆ แล้วไปปลูกอาศรมเล็กๆเอาไว้ในป่าท้ายหมู่บ้าน ท่านเลิกเป็นพระเพื่อที่จะไปเป็นนักพรต จะได้ศึกษาพวกอวิชชาต่างๆไปด้วยแบบไม่ผิดศีล แถมยังหายตัวไปเป็นเดือนๆแล้ว เท่ากับว่า แม่ไม่ถูกหวยมาหลายงวดติดๆแล้วเช่นกัน เพราะไม่มีคนใบ้หวยให้ ซึ่งถ้าจะเข้าไปหาก็ต้องเดินเท้าเข้าไปเป็นวัน พวกเล่นหวยส่วนใหญ่ก็เลยล้มเลิก แต่นั่นไม่ใช่กับแม่ของผม แม่ได้รวบรวมสมัครพรรคพวก มีป้าเรืองป้าสุขป้าแอ๋ว รวมทั้งหมด4 คน โดยทุกคนตั้งใจว่าจะเข้าไปขอหวยงวดหน้าจากนักพรตตูนในป่าให้ได้ ก็เลยต้องมาเดือดร้อนผมให้เป็นเพื่อนเดินทางไปด้วย แกจะไม่ไปก็ได้นะ ถ้าแกไม่ไปแม่จะจ้างคนนำทาง คิดดูสิ ผู้หญิง4 คนเดินทางเข้าป่ากับคนนำทางที่ไหนก็ไม่รู้ ลูกมันก็ไม่สนใจจะมาด้วย ไม่รู้จะโดนปล้นฆ่าหมกป่าหรือเปล่า เลี้ยงหมาน่ะ ให้ข้าวมันกินทีเดียวมันยังรู้คุณ พอลูกโตมันมีงานมีการทำกันก็ลืมพ่อแม่กันหมดแล้ว ขนาดลูกป้าเรือง ลูกป้าแอ๋ว ลูกป้าสุข ยังไม่มีใครยอมมาเลย ไม่รู้ลูกแม่จะพึ่งได้หรือเปล่าเนาะ พอแม่พูดแบบนี้มันก็จี้ใจดำจนทำเอาผมถึงกับจุก เธอหน้ามาเป็นเพื่อนแม่หน่อย งวดนี้งวดสุดท้ายแล้ว แม่จะเลิกเล่นหวยอีกตลอดชีวิตเลย สุดท้ายจริงๆนะแม่ จริงๆ สุดท้ายแล้วผมก็เลยต้องจำใจยอมทำตามที่แม่ร้องขอ ก็เลยลางานเป็นเวลา5 วัน รวมวันหยุดเสาร์อาทิตย์ปิดหัวปิดท้ายก็รวมเป็นเวลา9 วันพอดิบพอดี คิดเสียว่าได้ไปพักผ่อนก็แล้วกัน พอผมขับรถกลับไปถึงบ้านที่ต่างจังหวัด ก็พบว่าแม่เตรียมตัวพร้อมแล้ว มีการจ้างคนนำทาง ซึ่งเป็นคนลุงตัวดำๆเล็กๆผอมบาง เนื้อตัวมีกลิ่นยาเส้นจนฉุน แต่ดูท่าทางจะเชี่ยวชาญในการเข้าป่า ลุงแก่ชื่อว่าลุงมงคล ไหล่ซ้ายสะพายยาม ไหล่ขวาสะพายปืนแก๊ป ข้างเอวมีมีดพระเหน็บ ซึ่งข้างในย่ามของแกดูดูแล้วก็ไม่มีอะไรหรอก นอกจากกระดาษห่อใบยากับห่อยาเส้น แล้วก็กล่องไม้ขีดเอาไว้จุดสูบตอนเดินทาง ซึ่งพอเห็นหน้าผม ลุงแกก็ยิ้มให้ โชว์ฟันที่เหลืออยู่ไม่กี่ซี่ พวกเราออกเดินทางกันในเช้าวันต่อมา พากันเดินเรียงแถวกันเข้าป่าที่ท้ายหมู่บ้าน การเดินทางของคณะคนแก่วัยป่าเต็มไปด้วยความลำบาก เดินกันไปได้ไม่เท่าไหร่ก็ต้องหยุดพัก เดี๋ยวก็แวะไปปลดทุกข์บ้าง เดี๋ยวก็แวะกินน้ำ กินยารักษาโรคประจำตัวกันบ้าง ไม่เสียแรงที่ผมเอาเก้าอี้พลาสติกตัวเล็กสำหรับนั่ง4 ตัวซ้อนกันแขวนติดเป้หลังไปด้วย เพราะได้เอามันออกมาใช้เกือบจะตลอดทาง ซึ่งผมได้ทำหน้าที่ลูกที่ดีแบบไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่นัก ในป่าแถบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นป่าดิบที่ค่อนข้างโปร่ง มีต้นไม้ใหญ่สูงชะลูด ลำต้นตั้งตรงแทงยอดเสียดขึ้นไปในอากาศ บริเวณพื้นดินก็มีพวกหญ้าต้นเตี้ยๆไม่เกินข้อเท้า ก็เลยทำให้เดินทางกันไม่ลำบากมากนักแต่ก็ใช้เวลาเดินทางกันนานพอสมควร จนกระทั่ง เดินทางกันมาถึงอาศรมหลังเล็กๆดูคล้ายกับทรงบ้านนอกดาวแบบยกพื้นตั้งอยู่กลางป่า ดูท่าทางเหมือนกับว่าเพิ่งจะถูกสร้างขึ้นมาใหม่ ซึ่งทุกคนคิดว่าที่นี่แหละน่าจะเป็นอาศรมของนักพรตตูน อาศรมหลังนั้นปิดประตูลงกลอนเอาไว้จากด้านใน มีรองเท้าถอดเอาไว้ที่หน้าประตูทางเข้า ทั้งแม่ผมและพวกป้าทั้งหมด3 คน ต่างก็ตะโกนเรียกนักพรตตูนแต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับ เวลาในตอนนั้นประมาณ6 โมงเย็นเป็นเวลาที่เริ่มโพลเพล ลุงมงคลจุดตะเกียงน้ำมันซึ่งหยิบออกมาจากยามที่ผมคิดว่ามีแต่ยาเส้น จังหวะเดียวกันนั้น นักพรตตูนก็เปิดประตูเดินกะเผลกออกมาจากอาศรมพอดี ผมสังเกตเห็นว่าขาข้างขวาของเขาบวมกว่าปกติ และมีรอยช้ำดูเหมือนเนื้อเน่า แต่ด้วยความที่มันมืดก็เลยไม่ได้เอ่ยถามอะไรออกไป เพราะบางทีอาจจะเป็นแค่ข้อเท้าแพลงก็ได้ กลิ่นเหม็นรุนแรงโชยออกมาจากด้านหลังประตู มันเป็นกลิ่นเน่าอบอวนเหมือนกับกลิ่นซากสัตว์ แต่ละคนต่างเอามือยกขึ้นปิดจมูก แต่ก็ไม่มีใครถามถึงสาเหตุของกลิ่นออกมาเลยสักคน เพราะใจต่างก็จดจ่ออยู่ที่นักพรต ท่าทางของเขาดูนิ่งสงบและสำรวม ไม่มีรอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าเลยแม้แต่น้อย ผิดกับที่แม่เล่าให้ผมฟังว่า ตอนเขาเป็นพระมักจะชอบเล่นหูเล่นตา พวกเรามาขอเลขงวดนี้จะออกอะไรเจ้าคะท่านนักพรต ช่วยบอกพวกเราสักนิดเถอะเจ้าค่ะ ป้าเรืองเริ่มเข้าประเด็นในทันที ใช่เจ้าค่ะ เห็นแก่ที่พวกเราเดินทางกันมาไกล เหนื่อยกันจนจะเป็นลมอยู่แล้ว ขอสักตัวสองตัวก็ได้เจ้าค่ะ ป้าสุขพนมมือขึ้นไหว้ ส่วนแม่ของผมกับแม่แอ๋วไม่ได้พูดอะไร แต่ก็เตรียมหยิบกระดาษกับปากกาขึ้นมาพร้อมจดเลข ในจังหวะนั้นทุกคนต่างเงียบกริบรอฟังเลขจากนักพรตตูน เขายกมือข้างขวาขึ้นแล้วแบมือ 5เสียงของกลุ่มป้าป้าพูดออกมา แม่ของผมรีบก้มลงจดเลข5ใส่กระดาษทันที มืออีกข้างหนึ่งของนักพรตยกขึ้นแล้วชูนิ้วชี้กับนิ้วกลาง คราวนี้แม่ของผมก็ก้มลงจดเลข2ลงไปในกระดาษ เต็มเต็มงวดนี้น่าจะได้เต็มเต็มน่าจะเข้าเต็มเต็ม วิ่ง52 25บน52 25ล่าง ตัวละ 25,000 รวม100,000พอดี แม่เดี๋ยวนะ แม่จะเล่น100,000เลยเหรอ ก็เออสิวะ ได้เลขมาตัวตรงๆแบบนี้ก็ต้องลงทุนให้เต็มที่ ที่แกเอาเงินไปลงไอ้คริปโตอะไรนั่นก็ลงไปเป็นแสนเหมือนกันไม่ใช่เหรอ แล้วไอ้วิธีการมาถามคนใบ้หวยมันต่างจะไปถามกูรูว่าเหรียญไหนมันจะขึ้นจะลงยังไงกัน ไหนบอกแม่หน่อยสิ คำพูดแม่ทำเอาผมถึงกับพูดไม่ออก หลังจากบอกเลขเสร็จนักพรตตูนก็ลุกขึ้นเดินกะเผลกกลับเข้าไปในอาศรมแล้วปิดประตูเงียบดังเดิม ซึ่งพวกเราจะเดินทางกลับกันตอนมืดๆมันก็ดูไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ ก็เลยนอนปูเสื่อล้อมวงกันในป่าที่หน้าอาศรมของนักพรต โดยที่ลุงมงคลแก่ได้ก่อกองไฟแล้วจุดยากันยุงให้ พวกป้าป้าก็เอาข้าวเหนียวที่ใส่ห่อไว้ตั้งแต่เช้ามืดออกมานั่งกินกัน โดยที่มีกลิ่นเหม็นเน่าจางๆโชยออกมาจากอาศรมเกือบตลอดทั้งคืน แต่กลิ่นยากันยุงกับกลิ่นบุหรี่ใบตองที่ลุงมงคลจุดสูบมันก็พอจะช่วยกลบกลิ่นเน่าเอาไว้ได้ เวลาผ่านไปจนมาถึงตอนเช้าของอีกวันหนึ่ง ทุกคนเตรียมตัวจะกลับกัน แม่ก็ตะโกนร้องบอกกับนักพรตตูนในอาศรมว่าจะกลับกันแล้วแต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับ ป้าๆแต่ละคนต่างก็กล่าวคำลา ซึ่งก็มีเพียงความเงียบกับกลิ่นเน่าที่ลอยโชยออกมาแทนคำตอบ ขอโทษทีนะแม่ คือผมสงสัยอะตั้งแต่เมื่อวานเย็นแล้วว่ามันกลิ่นอะไร ผมเอ่ยออกมาด้วยความหงุดหงิดปนอยากรู้ว่า ทำไมนักพรตตูนถึงเรียกไม่ยอมตอบ แถมยังมีกลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาจากข้างในนั้นอีก สงสัยอะไรของแกวะ ผมไม่ได้ตอบแม่กลับไป แต่เดินไปที่ประตูอาศรม กลิ่นเน่าโชยออกมาจากประตู ทำให้ผมคลื่นไส้ ผมเคาะประตูไปหลายครั้งแต่ก็ยังเงียบกริบ สุดท้ายก็เลยเอาเข่ากระแทกประตูเข้าไปเต็มแรง ท่ามกลางเสียงตะโกนร้องห้ามของป้าป้า เมื่อบานประตูเปิดอา กลิ่นเหม็นเน่ากวาดเข้าปะทะที่ใบหน้าของผมเต็มๆจนอ้วกแทบพุง ข้างในนั้นมีร่างของนักพรตตูนนอนแผ่หงายตัวแข็งค้างสภาพร่างกายบวมอืดผิวตึงเต็มที่ผิวดำคล้ำเข้มช้ำเลือดช้ำหนอง ที่ขาขวาตรงที่เดินกระเพกนั้นบวมเป่ง มีรูเล็กๆ2รูที่มีน้ำหนองไหลออกมา ผมกระโจนออกมาจากอาสมนั้น ร้องจนน้ำตาไหลด้วยความตกใจ ไอ้ที่ว่าใบเลขให้5 กับ 2นั้น ผมว่ามันไม่ใช่หวยหรอก แต่น่าจะเป็นการบอกเวลาที่ตายมากกว่า เพราะดูจากสภาพศพน่าจะตายมาได้7 วันแล้ว ผมพยายามห้ามพวกป้าไม่ให้เข้าไปดูข้างใน แต่ก็อย่างว่าแหละ ด้วยความขี้สงสัยก็เลยห้ามเอาไว้ไม่ได้ เลยทำเอาแต่ละคนหน้าซีดโกงคออาเจียนกันเป็นแถว วันนั้นพวกเราเดินทางกลับกันด้วยความหดหู่ ไม่มีใครยอมอยู่รั้งท้ายแถวเพราะกลัวผีนักพรตจะเดินตามมา ผมก็เลยต้องเป็นคนที่อยู่ท้ายสุด จนกระทั่งกลับไปถึงก็ได้แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้เข้าไปรับศพออกมา ซึ่งกู้ภัยมาบอกให้ฟังทีหลังว่า สาเหตุการเสียชีวิตน่าจะมาจากการถูกงูกัดที่เท้าขวา แล้วด้วยความที่อยู่ในป่าลึก นักพรตก็เลยคิดว่า ถ้าเดินออกไปจากป่ายังไงก็คงไม่ทัน คงทำใจแล้วว่าจะต้องตาย เลยไม่ออกไปไหน แล้วขังตัวเองอยู่ในอาสม เรื่องที่เจอมานั้นมันทำให้ผมได้แต่คิดไปว่า ไม่ว่าจะรูปร่างหน้าตาวาจาคารมความน่าหลงไหลหรืออะไรก็ตาม พอตายไปก็เป็นเพียงแค่ซากร่างเน่าเหม็นร่างหนึ่งที่ไม่มีใครต้องการ เป็นอนิจจังอันเที่ยงแท้ของโลกใบนี้จริงๆส่วนหวยของแม่ผมนั้นเหรอ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่า ผลลัพธ์สุดท้ายที่ได้นั้นเป็นยังไง หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง